สวัสดีค่ะ หมวยลี่นะคะ ที่ปรึกษาการขายโตโยต้าสุวรรณภูมิค่ะ วันนี้หมวยลี่จะพามาพบกับกระบะพารวย ใช้เงินออกรถเพียงหลักพันแต่ได้รับเป็นหลักล้านเป็นยังไงเราจะไปติดตามกันนะคะ หลายคนเคยพบกับปัญหาไหมคะว่าเราต้องไปเช่ารถหรือขอยืมรถเพื่อมาทำธุรกิจขนส่ง แต่ปัญหานี้จะหมดไปถ้ามาออกรถกับหมวยลี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูความยาวของตู้นะคะ อยู่ที่เมตรเจ็ดสิบสี่เซนความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบเซนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ค่ะ กระบะด้านหลังจะเป็นกระบะไลเนอร์แท้จากโตโยต้าค่ะ รถคันนี้ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีประกันตู้ สามารถออกรถพร้อมวิ่งงานได้เลยค่ะ มาพร้อมใบวิศวะ จดพรบ จดทะเบียนเชิงพาณิชย์ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับรถกระบะติดตู้อลูมิเนียมคันนี้ ครบจบในที่เดียว เพียงแค่ใช้เงินออกรถแค่ เจ็ดพันสองร้อย บาท และผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ หรือจะติดต่อที่หมวยลี่ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก หก สี่ สอง ห้า ห้า สาม ห้า ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย